สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับพี่น้อง บ่ได้มา หลายมื้อครับ หลายมื้อหลายเว็นครับ บ่ได้มาเบิ่ง บ่อปูเฮา โอ้น้ำ เปลี่ยนไป ว่าง สองสามมื้อแล้วครับ โอ้ยพอแล้วครับ ตัวมัน สมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ดี บ่ตายเลยครับพี่น้อง อยู่ในน้ำครับ ผู้ใดว่าเลี้ยงปูนาเลี้ยงยากครับ บ่ยากครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติเลย รับรองว่าบ่ยาก บ่ตาย เบิ่งผมเฮ็ดเป็นธรรมชาติบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาผักบุ้งมาหว่าน เอาผักบุ้งจีนมาหว่านครับ อันนี้ผมเป็น ผมปลูกทูนครับ โอ้นะโอ้ยปูผมบ่ไหนบ่อยู่นี่ก็มี มาสนอยู่ในพี่ครับ นี่ผมเฮ็ดเป็นธรรมชาติเลยครับ มีน้ำผัก ตบครับ มีน้ำผักตบซะว่าผมเอาผักตบมาใส่ให้มันแน่นหนาเลยให้มัน กินอยู่ในนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอา อาหารปลาดุกครับเมื่อวานให้มันกิน มันจะกินบ่ ตอนนี้ผมก็เฮ็ดเป็นบ่อไม้แล้วครับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่ อันนี้เพชรผมเฮ็ดเป็น บ่อปู ที่มันสะอาด ออร์แกนิก เฮ็ดเป็นแบบออร์แกนิกครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะ เสร็จทำความสะอาดดีๆมันแห้ง ผมจะเอาอันนั้นมายาครับ ซิลิโคนมายา เพราะว่าซิลิโคนผมมีอยู่ ใหญ่น้ำมันซึม ทั้งข้างนี่ผมก็ปลูกกับผักไผ่ผักด้วนครับนี่สะระแหน่ ผักแพรวครับ ให้มันได้กินพร้อม เดี๋ยวผมซื้อผักบุ้งมาหยอดพร้อมครับ เฮ็ดเป็นแบบธรรมชาติอันนี้ผมสิปล่อยแบบปูสาดสาดครับนี่ บ่อนั่นก็เฮ็ดเป็นแบบธรรมชาติ นี่เป็นยังไง ผมจะขยายออกเรื่อยๆครับ รอฝนตกมาสัก เทียสองเทีย จะไปหาซองปูมา ลงไว้ แต่ปูพวกนี้ก็ นั่นแหละครับผมก็บ่ได้เบิ่งมันนั่นตัวแม่มันไข่บ่บ่ไข่จั่งใดบ่รู้มันมีลูกบ่นี่ ผมบ่ทันได้เบิ่งเลย เดี๋ยวนี้มันกำลังกินอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเอาเอาอาหารมาให้หวานให้มันเนาะ อาหารปลาดุก เหลืออยู่น้อยครับจะได้ซื้อมาอีกแล้วนะ อาหารปลาดุกเหลือบ่หลาย อาหารปลาดุกเม็ดน้อย ตรงนี้ ลงน้ำลงนี้น้ำ เพียมันกิน อืม อืม กินบ่กินก็ใส่โอ้ตัวนี้กำใหญ่ครับพี่น้อง พูดนะโอ้ แห่ลงน้ำแล้ว ผู้ใดว่าเลี้ยงปูนาบ่ รอดนี่มันรอดครับ อันนี้เป็นปูปักเพี้ยวครับ ทูนนี่ผมก็ได้กินครับผมจะทูนมาปลูกพร้อม น้ำตัวนี้เป็นหัวอาหารขึ้นมาเป็นปุ๋ยผมก็สาดเขามาใส่นี่มันก็งามครับทูนไว้แกง กินกับตับหุ่งก็แซ่บครับพี่น้อง ยังไม่เต็มที่ครับผมจะออกมาปล่อยเรื่อยครับปู เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ